กรณีของรถไฟกันบ้างครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับมีการกำหนด ห้า มาตรการเพื่อป้องกันการโจรกรรมทรัพย์สินหลังจากที่ล่าสุดนั้นเกิดเหตุโจรกรรมทรัพย์สินเป็นการโจรกรรมโทรศัพท์นะครับของผู้โดยสารบนขบวนรถไฟรถด่วนกรุงเทพสุไหงโกลกซึ่งตัวตู้รถไฟในตู้ที่ก่อเหตุเนี่ยนะครับอยู่ห่างจากตู้โดยสารสำหรับสตรีและก็เด็กไปเพียงแค่สองตู้เท่านั้นครับ นายประเสริฐ อัตตนันท์รองผู้ว่าการรักษาการในตำแหน่งผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟทนะครับเปิดเผยว่าได้พิจารณายกระดับความปลอดภัย ห้า เรื่องหลักเพื่อป้องกันมิจฉาชีพแฝงตัวเป็นผู้โดยสารเข้ามาโจรกรรมสิ่งของได้แก่ หนึ่ง ให้พนักงานขบวนรถนั้นประชาสัมพันธ์ให้ผู้โดยสารระมัดระวังทรัพย์สินของตนเองอย่าไว้ใจคนแปลกหน้า สอง ให้พนักงานรักษารถนั้น พร้อมด้วยตำรวจรถไฟนะครับจำนวนสองนายออกตรวจขบวนรถทุกๆหนึ่งชั่วโมงตั้งแต่เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาหรือเที่ยงคืนไปจนถึงรุ่งเช้าในเวลาตีห้า สาม ขอความร่วมมือผู้โดยสารนะครับแจ้งชื่อและก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนเมื่อซื้อตั๋วโดยสารเพื่อให้มีการตรวจสอบได้ในภายหลัง สี่ ในขั้นตอนต่อไปก็จะมีการออกระเบียบแจ้งชื่อและเลขบัตรประจำตัวประชาชนตั๋วโดยสารหนึ่งใบต่อชื่อและก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนหนึ่งชื่อนะครับ ห้า การพิจารณาติดกล้อง ซี ซี ที วี บนขบวนรถก็จะมีการพิจารณาต่อไปด้วยส่วนในรูปคดีครับหลังจากที่เกิดเหตุเป็นช่วงเวลา สามนาฬิกานะครับโดยไม่มีผู้โดยสารขึ้นลงกรณีที่ผู้โดยสารรู้สึกว่ามีอาการเหมือนกับโดนวางยาสลบนั้นก็ต้องรอผลการสอบสวนครับจากเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในส่วนของพนักงานรถไฟนั้นมีการสั่งการให้พนักงานรักษารถพนักงานห้ามล้อสองคนแล้วก็พนักงานในคันรถที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับรวมสี่คน ลงไปให้ปากคำที่สถานีหาดใหญ่และก็สั่งให้พักการขึ้นปฏิบัติงานบนขบวนรถเอาไว้ก่อนจนกว่าผลการสอบสวนจะเสร็จสิ้นโดยรักษาการผู้ว่าการการรถไฟนะครับก็ได้กล่าวแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ